นี่
โอ้ยได้สมใจเหรอทุกคนกับเมนูดังของเมืองไทยที่ว่าเราจะมาเฮ็ดมื้อนี้ซะโซ
แม่น เราจะให้ข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวทุกคน กระดูกของเราลงหม้อก่อนทุกคนต้มให้มันฟดก่อนกับดอกงิ้วนี่เราจะมาตำพริกแกงกัน
อาหารไทยเมนูนี้ก็เฮาบ่เคยกินคือเก่าเพราะเป็นข้าวปุ้นที่ว่าต่างจากบ้านเฮาหลายว้าวทุกคนซี่เริ่มออกละซี่พริกซี่อ่ะ
แม่น ไปทุกคน นี่ข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวของเราฟดบดบดบดแล้ว
ว้าว ของแท้บักซี่สั้นพี่น้อง
แล้วก็จะมี
ถั่วฝักยาวซอย
ถั่วฝักยาวซอย
นี่
สบายดีจ้าทุกคนวันนี้พบกับซาโซเส้นเก่าเส้นเคยเนาะวันนี้ซาโซจะมีเมนูเด็ดขึ้นอีกแล้วทุกคนอีกเมนูหนึ่งที่ว่าอ่าเรารอคอยมาดนเนาะซึ่งว่าเราก็จะได้วัตถุดิบมาจาก
อืม
เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าทุกคนที่เพิ่นฝากมาให้เฮาซั่นซะนี่
อือ
วัตถุดิบหลักก็คือตัวนี้เลยทุกคน
ใบไม้แห้ง
ดอกงิ้วแอะ
<laughs> ดอกงิว
จะเล่นมุกก็บ่บอก
ดอกงิวแห้งโอ้ยได้สมใจเหรอทุกคนกับเมนูดังของเมืองไทยที่ว่าเราจะมาเฮ็ดมื้อนี้ซะโซ
นี่ แม่น แม่น
อ่ะแมงวันก็เริ่มมาแล้ว
เราจะให้ข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวทุกคนเริ่มแรกเนาะซาโซจะตั้งหม้อไว้ละอ่าเพราะว่าถ้ามันฟดเราจะเอานี่เราจะมีกระดูกทุกคน
อืม
อันนี้มันเกินดูกยัง
กระดูกพายบ่
ดูกผายเนาะ
<laughs> น่าจะเป็น
แล้วก็จะมีเนื้อหมูบดทุกคนเราไปเบิ่งสูตรมาเรียบร้อยแล้วซั่นซะแล้วจะได้ตำพริกแกงกันด้วยทุกคนเมนูนี้ค่ะพริกแกงก็คืออ่าคาดบ่ได้คือมะเผ็ดใหญ่เผ็ดแห้งใหญ่แล้วก็มีเผ็ดแห้งน้อยซั่นซะก็จะว่า
อ่า แม่น ซ่องสนิทเนาะ
แม่แล้วก็มี
ที่ว่าใส่
อ่านี่เป็นฮากผักหอม
อืม
ที่เวลาผักชีให้บ่าวพิมพ์แปะให้
รากผักชี
ตัวนี้มันอ่ากระเทียมจีนแล้วก็จะมีหอมแดงทุกคนจะมาตำให้เป็นอ่าพริกแกงของอ่าข้าวปุ้นของเฮาแล้วที่คาดบ่ได้ก็คือต้องมีใส่กะปิน้ำทุกคนเพราะว่าพริกแกงส่วนหลายนี้เนาะจะมีกะปิแต่คาดบ่ได้มาเริ่มแรกเราจะมาอ่าเอาอันกระดูกของเราลงหม้อก่อนทุกคนต้มให้มันฟดก่อนกับดอกงิ้วนี่เราจะมาตำพริกแกงกันเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาไป
กระเทียมจีน อือฮึ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าดอกงิ้วเขาล้างแล้วเด้อแม่นละเราต้องได้ล้างก่อน
แม่น
<laughs> อาซาโซเอากระดูกลงไปต้มก่อน เพื่อจะเอาน้ำซุปเนาะเป็นน้ำซุป
ต้องใส่เกลือลงไปนิดนึงก่อนป่ะเพียง
อือฮึอันนี้ก็เป็นการเฮ็ดครั้งแรกทำครั้งแรกของเราคือเก่าเด้อทุกคนเว้าแล้วก็บอกอีกนะเพราะว่าอาหารไทยเมนูนี้ก็เฮาบ่เคยกินคือเก่าเพราะเป็นข้าวปุ้นที่ว่าต่างจากบ้านเฮาหลายสิ่งที่เฮาบ่เคยกินอ่ะกระดูกลงไปก่อนซะโซนะนี่ก็อยู่กับบรรยากาศบ้านๆคือเก่าทุกคนให้ซาโซกระดูกลงหม้อไปก่อน
แม่น แม่นทุกคน ครัว ก็จะว่ายังครัวบ้านๆแต่บรรยากาศหลักล้านบ่พี่
เอ้นี่บ่
แม่ทีเด็ดทุกคนดอกงิ้วใส่ลงไปพร้อมกับหมูเลยเราจะต้มน้ำซุปไว้ก่อนเราจะมาเฮ็ดพริกแกงกันทุกคน
เฮาบ่ฮู้ว่าดอกงิ้วนี่เป็นเป็นแบบดอกงิ้วอยู่บ้านเฮาหรือบ่นะซะโซบ่น่าจะแม่นเนาะ
หยังวะ
เพราะว่าดอกงิ้วบ้านเฮาจะมีต้นเป็นน้ำหลายๆนะ
แม่นแล้วก็ดอกมันจะน้อยกว่านี้
แม่นดอกจะน้อยกว่านี้แล้วก็
ตะกี้บ้านซะโซก็มีทุกคนมีสองสามกกแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ซอกยากเราบ่เห็นแล้วทุกคนแต่อย่างน้อยได้เคยได้เก็บอยู่
อืม
ตั้งแต่ยามมาแล้วก็บ่ค่อยได้เห็นแล้ว
แม่น
แต่ว่าอยู่แถวอาแบบไกลบ้านเราไปอีกก็น่าจะมี
อ่าฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วทุกคนดอกงิ้วกับดูกหมูของเฮาซาโซก็ลงไปต้มนะ เพื่อจะเอาน้ำซุป เป็นน้ำ เป็นน้ำ ขนมขนมจีนอ่า
ข้าวปุ้น
สบายดีทุกคนสบายดีเด้อโอ้ยหัวลานคือเก่าทุกคนพอดีมาทึกแดดเด้
เฮ็ดเองได้บ่เฮ็ดร้านเฮ็ด
อ่ะลานรอ อ้าวมาแล้วทุกคน
บ่เองแล้วก็เคิ้นเอง
เดี๋ยวต่อไปก็จะให้เซาโซ่ตำเครื่องพริกแกงเพราะว่าข้าวปุ้นต้องมีเครื่องพริกแกงอีกได้เซาโซ่
แม่น
เพราะบ้านเฮาก็จะบ่แม่นเครื่องพริกแกงเนาะจะเป็นแบบ เขาเอิ้นว่าก็เครื่องปรุง ต่างๆที่แบบเฮาบ่ได้ใส่วิธีการโคกการตำหั้นนะซึ่งว่าข้าวปุ้นนี่ก็อยู่บ้านเฮาถ้าว่ามีบ่มีนะทุกคนก็คือมีประมาณสาม
นั่นแหละ
สามสูตรสามอย่างเซาโซ่เนาะก็คือจะมีข้าวปุ้นน้ำพริกอ่าข้าวปุ้นอ่าน้ำน้ำซีนควายอ่ะน้ำซีนควายน้ำแจ่ว
แม่น น้ำ น้ำเจียวกับน้ำปลาก็จะเอิ้นน่ะ
อ่าแม่นๆๆนะประมาณนั้นมื้อหน้าเราจะมาเฮ็ดให้เบิ่งทุกคนอ่ะเฮาซาโซ่เฮ็ดอ่าเนี่ยก็เครื่องพริกแกง
เริ่มแรก
ขนมจีนก่อน
ตำพริกแห้งลงไปก่อนทุกคน
อือฮะ อ่าใส่พลังเด้อซาโซ่คลิปนี้ก็ เพราะว่าเป็นพริกแห้ง ที่ว่าเราไปอันน่ะเนี่ยก็ไปผัดใส่อันหม้อนิดนึงเพื่อจะให้มันกรอบนะ อ่ะเดี๋ยวจะต้องได้ช่วยซาโซ่ตำไปก่อนทุกคนกับการตำพริกแห้งของเรา
มาเราก็ได้ตำฮอดระยะหนึงแล้วทุกคน ต่อไปซาโซจะข้อใส่รากผักชีหรือว่าผักหอมของเราลงไปเลย
อือฮึ ส่วนเครื่องพริกแกงนี่ก็จะบ่มีพวกใบมะกรูดเนาะซะส่วนเนาะแล้วก็
บ่บ่บ่ตัวนี้บ่มี
เนี่ยก็ มีหลายๆอย่างที่เราเคยเฮ็ดนะมันจะต่าง
แม่นขายบ่ ผิวมะกรูดหัวสิไข่ข่าขิงยังบ่มีเลยทุกคนมีแต่ประมาณนี้
มันจะต่างกันหลายจากเครื่องพริกแกงแบบพวกอันนั้นเนาะ
แม่นเครื่องปรุงก็บ่ได้มีบ่ได้ใส่อันแป้งนัวบ่ได้ใส่เกลือบ่ได้ใส่หยังหลายเด้บ่พิมพ์ตัวนี้นี่น่ะ
ใส่มีหยังหลัก
มีแต่กะปิ
ๆน้ำปลาเด้
น้ำปลา <chuckles> ใส่อันนั้นเพิ่นตำพริกแกงนี่เด้
น้ำปลาบ่มี อ๋อพริกแกงนี่มีแต่กะปิอ๋อนะ
อ่าต่อไปจะแม่นผักบัวกับผักเทียม
อือฮึ
มันจะใส่ไปเทื่อครึ่งก่อน ตำให้มันเข้ากันก่อนทุกคนแล้วค่อย
ซึ่งว่าเราก็อาจจะบ่ละเอียดปานใดคือเก่าเด้อทุกคนเครื่องพริกแกงของเรา เราได้แบบ ใช้เวลานิดนึง บ่าวพิมอยากถามนะทุกคนว่าอ่ารสชาติของอัน ข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวนี่มันออกประมาณได้ก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้เด้อทุกคนเพราะว่าพวกเราก็บ่เคยกินคือเก่าเลยอยู่ที่เมืองไทยนะเป็นต้นตำรับอ่าข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวเมืองไทยเพราะว่าเราก็เลยว่ามาเฮ็ดกินเองอ่าดูคลิปการสอนอยู่ใน YouTube คือเก่านะทุกคนเพื่อว่าเราจะได้กินว่ารสชาติมันจะคือกับ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกหรือบ่นะทุกคนจะออกประมาณได้นั่นเองทุกคนเดี๋ยวบ่พิมพ์ย่างถั่วเน่าก่อนเพราะว่าสูตรนี้ต้องได้ใส่ถั่วเน่าเด้ซะโซนี่
แม่น
ถั่วเน่าของเราก็ใส่ ซ้ำนี้ทุกคน
<chuckles>
เดี๋ยวย่างให้มันหอมมันกรอบนิดนึงแล้วเราจะตำใส่กับเครื่องพริกแกงนี่ว่าพิมพ์กับซอยตำซาโซ่ก็ได้ประมาณนี้แล้วทุกคนบ่นี่
ใส่กะปิไปตามท่าเลยก็ได้บ่พิมพ์
กะปิต่อเลย
แม่น
โอเค
กะปิแล้วก็พอดีอันนั้นย่างได้แล้วก็เอาใส่
ต้องได้ช่วยกันทุกคนเพราะว่านี่กะปิใส่บานจากบวงซ่องอะ
บ่ปรุงเดียวก็ได้
บวงเดียวเนาะ
แม่น
จะเติมนิดนึงซะเพื่อความหอม
นี่ ในหนึ่งบ่มีจริงทุกคน
นี่เครื่องพริกแกงที่เราจะมาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาเฮ้ยบ่แม่นขนมปุ่นขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมข้าวปุ้นน้ำเงี้ยว
ปุ่นน้ำเงี้ยวอ่าซาลาวกับข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวภาษาไทยขนมจีนน้ำเงี้ยวนะอู้เกือบตายทุกคนตำคกนี้นะก็ได้ประมาณนี้ละนะละเอียดแดบ่ละเอียดแดกับปนกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งน่าจะนั่นละพอพอพิมพ์ข้อพริกนี้ก่อนทุกคน
ถั่วเน่าของเฮา
อ่า
ถั่วเน่าของบ้านซาโซจะบ่ได้เป็นแผ่นบางๆคือบ้าน เอฟ ซี เด้อทุกคน
แม่นโอ้ยตกแล้วซะโซอ่าทุกคนถั่วงอก <laughs> ถั่วเน่า
ถั่วเน่า
ถั่วเน่าของว่าพิมพ์กับยางไฟเรียบร้อยแล้วหอมเลยนะทุกคน
เพราะว่าบ้านของเราจะเป็นต้นหนาๆไปเลยทุกคนจะบ่ได้เป็นแผ่นบางๆเนาะ
แมน แมนอ่าที่ว่าเขาเห็นอยู่ในสูตรเขาทำจะเป็นแผ่นบางๆเนาะ
แผ่นบางๆแม่น
คล้ายๆกับขนมเกี๊ยบนี่อันนี้ครับว่าพิมพ์จะข้อเอาไปตำเลยทุกคนอันนี้ก็เฮากับบ่ฮู้ว่าจะออกเป็นไว้ได้ซะโซเพราะว่าใส่ถั่วเน่ากับกะปิเข้าไปเลยพอถั่วเน่าก็มีกลิ่นนิดนึงแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่ากะปิก็มีกลิ่นคือกันหัวจะออกมาเป็นจะได้
ถั่วเน่านี่เราไปข้างไฟแล้วก็หอมแฮงทุกคน
แม่นอ่ะประมาณนี้แหละทุกคนคลุกๆตำๆให้เข้ากันนิดนึง
ฉันเยอะไขมันเด้
กามขึ้นเลย <laughs> ตำเครื่องพริกแกง <laughs> อ่ะเรียบร้อยซาโซอ่ะต่อไปเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้ซาโซเป็นคนจัดการต่อนะ
เดี๋ยวพี่เปิดหม้อแกงให้เบิ่งกันบ่
โอเคมาเบิ่งก่อนดู
หม้อที่เรามาต้มแล้วนี่เป็นได้ละ
จังไหนละ โอ้
นี่
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวก็ถือว่าจมลงไปแล้วทุกคนนะโอ้จะเอามันมันเนี่ยเนาะซาโซเนาะให้มันมันโม่
แม่
นี่โอ้น้ำซุปก็ออกแบบสีขุ่นๆเนาะซาโซเนาะ
ที่ออกเรื่องนิดนึงทุกคนจากดอกงิ้ว
ข้าวปุ้น อ่ะอ่ะมอบหน้าที่นี้ให้กับซาโซต่อเลยอ่ะทุกคนตัวนี้เราจะใส่กระเทียมซ่องแบบซาโซก็คือกระเทียมจีนกับกระเทียมน้อยบ้านเราเองนะนี่เห็นปะ
แม่
เพื่อว่าเราจะไปเจียวไปเจียวเราจะมาไว้ห่วยกินกับอ่าขนมจีนของเราซาโซเราจะเอาไปตำก่อนทุกคน
ซึ่งว่าข้าวปุ้นบ้านเพิ่นนี่ก็ถือว่าหลายขั้นตอนเลยทุกคน
หลายขั้นตอนเลยนะทุกเมนูเลยเนาะอาหารไทยที่ว่า
แม่น
เขาเฮ็ดมากับแบบใส่ขั้นตอนแบบเครื่องปรุงหลายนะทุกคนแต่ว่าออกมานี่บอกเลยว่าสุดยอด
แม่นรสชาติถือว่าแซ่บแฮง
แซ่บแฮง
เพราะบ้านเราบ่มีจักเทื่อเนาะว่าสิว่าเอามาโหยทางหน้าน่ะ
แม่น
นอกจากจะเป็นหมี่เป็นเฝอเนาะที่ว่าเขาเจ้าซาทางหน้าหั้นน่ะ
เขาขนมจีนบ้านเราส่วนหลายใส่หน้ามะเผ็ดพงกับมะเผ็ด
แม่น
เผ็ดดิบขี้หนูดิบตำเนาะ
แม่นกับผักบั่วผักหอมแต่ว่ากินกับหั้นน่ะทุกคนบ่ได้ซาแบบโหยหน้าแบบนี้
แล้วใส่ แม่นๆๆ มาเดี๋ยวว่าพิมพ์ข้อตำนี้แป๊บนึงทุกคนแล้วเราก็จะเอาไปทอดกันนะรอถ้าเป็นขั้นตอนต่อไป
มาทุกคนเดี๋ยวซาโซจะข้อเจียว อ่าผักเทียมของเราก่อน
อือฮึ ซึ่งว่าการเจียวกระเทียมนี่แบบผักหอมเออเครื่องอันน้ำมันหอมๆนี่เขาจะบ่ได้เอาทิ่มนะทุกคน เราจะเอาไว้ใส่ต่อก็คือขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวให้ซาโซผัด ให้เรื่องอ่อนๆได้ซาโซ ตัวนี้เขาจะบ่ได้ให้ออกสีเข้มหลาย
เดี๋ยวมันจะไหม้แม่นบ่บ่พิม
อ่า อ่ะ เพราะว่าหลายขั้นตอนแฮงทุกคนอันการทำมันข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวนะ
ตอนนี้ก็ฝาก เอฟ ซี เบิ่งคลิปให้เฮาเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาโซกับบ่าวพิมในการเฮ็ดอาหารไทยต่อไปทุกคนเพราะว่าเฮาก็ตั้งใจเฮ็ดแท้ๆแต่ละคลิปหั้นน่ะอาจจะยาวแหน่นิดนึงทุกคนแต่อดใจเบิ่งให้กันแด่
อืม แม่น แม่น ตอนนี้ก็แบบขอบอกเลยว่า ตักแดดเลยทุกคนตักแดดถ่ายคลิปเลยเห็นบ่ แสงแดดกำลังอยู่ถึงหัวเลยนี่ บ่ นี่นี่ตัวนี้เนาะ ฮ้อนแฮง ใบไม้ก็ล่นไล่นี่ อ่าปล่อยหน้าที่ซาโซ่เจียวกระเทียมหอมก่อนทุกคนนะครับ
ถ้าเจียวกระเทียมหอมเฮาออกมาแล้วทุกคนซาโซจะอ่าเจียวอันก็คั่วมะเขือแห้งนี่ต่อเลยทุกคน
อ่าฮะ เพื่อเราจะได้ไปกินกับขนมจีนของเรานะทุกคน
แม่น เราก็จะเริ่มเฮ็ดอ่าพริกแกงของอ่าขนมจีนของเราทุกคน
อือฮึ
ขึ้นแล้วเจียวเทียมเดี๋ยวก็มะเขือลงไปจืดเลย
เราจะเอาน้ำมันของกระเทียมเนี่ยทุกคน น้ำมันเจียวกระเทียมนี่มาทอดพริกต่อเพื่อจะเพิ่มความหอมให้พริกนะทุกคน อืม หอมแห้งเนาะกินกระเทียมเจียว
แม่น พอเราตำสดใหม่ๆเด้
สุดยอด
ตำใหม่ๆแล้วเราอั่นมาคั่วเลยเด้
อือฮึ สำหรับพริกนี่ก็เป็นพริกที่แบบเผ็ดหลายนะทุกคนจะต่างจากอ่าพริกอย่างแบบพริกจินดาแห้งเนาะ
แม่นอันนี้เผ็ดแห้งแท้ๆทุกคน
พริกแห้งบานหอมแบบมันมันรสจัดมันเผ็ดแห้ง
แต่บ่ฮู้ว่าซาโซเอิ้นชื่อพริกนี่ก็บ่รู้แต่เผ็ดแห้งก็คือเผ็ดแห้งเลย
เออแต่ว่าเผ็ดแห้ง <laughs> จะบ่ได้มีชื่อว่าพริกจินดาพริกอ่าสีฟ้าเนาะเขาก็บ่ฮู้เลย
เออ แม่น มักเผ็ดก็คือมักเผ็ดดิบก็คือมักเผ็ดดิบเลยทุกคน
โอเคซาโซเก็บตักเลย จะไหม้แหละ ต้มแซลมอนเลย อ่า วันนี้เราจะไว้กินกับอ่าขนมจีนของเรานะทุกคน มันจะสุดยอดหลาย <laughs> คาดบ่ได้พริกพริกแห้งทอด
มาต่อไปพริกแกง
พริกแกงของเราก็จะไปคั่วใส่กับ
ที่เราตำ
น้ำมันที่ว่าเลือจากทอด กระเทียมกับทอดพริกนะทุกคน ว้าว
โอ้หอมบักถั่วเน่าแฮงทุกคน
เห็นบ่
แม่น
อันนี้ก็คั่วแบบพอหอมพอพอสุกนิดนึงทุกคน
แม่นเราจะใส่เนื้อหมูของเราลงไป
อือหือ อ่า
มาต่อไปเนื้อหมูทุกคน
ว้าว คันถ้าว่าจะให้คายอาหารบ้านเฮาตอนนี้นะทุกคนอันนี้ก็คล้ายๆกับอันนี้ก็
ข้าวซอยเลย
ข้าวซอยเนาะข้าวหน้าข้าวซอยหลวงพระบาง
แม่นแต่ว่าจะใส่ถั่วเน่าหลายกว่านี้นึงทุกคน
ก็เน่าแล้วก็มะเขือเทศก็คือกันนะ
แม่น
มะเขือเทศก็มี
เดี๋ยว เอฟ ซี ท่านใดจะเห็นอ่าข้าวซอยหลวงพระบางเดียวคอมเมนต์บอกเลยแล้วเราจะมาเฮ็ดให้เบิ่งทุกคน
อือฮึ ว้าวหอมแหงทุกคน คือว่ากินถั่วเน่านี่แบบนำเลยเนาะซอสเนาะ
แม่น เราจะคั่วสุกพอประมาณเด้อทุกคนเราบ่ต้องการสุกหลายก็ได้ตัวนี้นะ
นี่ก็เอิ้นว่าคั่วพอหอม
เอาล่ะทุกคน หลังจากที่โซ่โซ่ผัดมาแล้วก็จะจะพอแล้วซัมนี่เอาออกไปเลยเราจะเอาหม้ออ่าน้ำข้าวปุ้นของเรามาค้างไว้ทุกคนเพื่อจะได้ใส่ซีนนี้ลงไป
พักไว้เนาะ โอเคอ่ะยกมาเลยซะโซ่ หอมแหงพี่น้องหอมไล่ นี่ หม้อข้าวนมจีนน้ำเงี้ยวนะ เดี๋ยวซาโซ่เอานั้นมาลงเลยซาโซ่ จะลงต่อเลย นี่แหละจะเพิ่มซีซั่นโดยเครื่องพริกแกงนะทุกคน เครื่องพริกแกงจากอ่าที่ว่าซาโซ่ตำแล้วก็ผัดเมื่อกี้ ใส่เข้าไปกับข้าวปุ้นน้ำเงี้ยว นี่นี่แหละ มีซีซั่นขึ้นมาทันทีนั่น
แต่ถ้าเป็นข้าวซอยบ้านเฮาจะบ่ได้ใส่ในหม้อเลยทุกคน
ใส่เป็นถ้วยนะ
แม่จะใส่แต่ละถ้วยแต่ละถ้วย
ว้าวทุกคนซี่เริ่มออกละ ซี่พริกซี่อ่าเครื่องแกงของเรา
เดี๋ยวขอตักน้ำล้าง
ล้างหม้อเสียดายเนาะ
แม่
<laughs> เก็บทุกรายละเอียด ว้าวทุกคนยังเห็นซีซั่นนะ ซีซั่นน่ากินไล่
นี่ ข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวของเราทุกคนคือแล้วคือแล้ว
แล้ว
ยังเลือดทุกคนโซ่กำลังกำลังต้มอยู่เด้อเลือดน่ะ
ต้มอยู่
อ่าเดี๋ยวจะปกไว้นิดนึงเราจะมาเกี่ยมเครื่องอ่ะส่วนผสมแล้วก็จะมีเครื่องเคียงแล้วก็มันทุกคนได้เบิ่งกันเรามาชิมข้าวปุ้นอ่า น้ำเงี้ยวของเรากันเลยทุกคนไป
โอเค
ไปทุกคน นี่ข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวของเราฟดบดบดบดแล้ว
ว้าว ของแท้บักซีซั่นพี่น้อง
อ่าต่อไปมักเล่นทุกคน
เล่นมะเขือเทศ ลงไปเลย อ่า
ปรุงรสด้วยน้ำปลาเนาะบ่พิมพ์เนาะ
อือฮึ
เราใส่ประมาณครึ่งทัพพีนี่ก็ดูทุกคนยามันอีเค็มมาจากถั่วเน่าหั่นน่ะ
ถั่วเน่าใส่ใส่เกลือลงไปได้แล้วก็มีกะปิจากพริกแกงได้อ่าอาจจะเค็มเพราะว่าค่อยๆปรุงเอา
แม่น
อ่า
นี่นะ
ถ่ายโดยเลือดหมูซะๆลงเลย เอาจ่องนั้นห้องๆนะไม่ตกใส่จ่องนั้นเออใช่แหละเออ
อุ้ย
นะ เลือดหมูต้มว้าวพอดีเต็มหม้อเลยทุกคน น่ากินหลาย
เราจะบ่คนหลายทุกคนยานเนื้อหมูเออยานเลือดหมูของเรามันนั้น เดี๋ยวเราต้มสักพักหนึ่งให้อ่าหยังก็มะเขือเทศมันเริ่มเปื่อยนิดนึงเราจะมาชิมรสชาติกันแล้วก็เราจะไปเกี่ยมเครื่องเคียงก่อนทุกคนไปกัน
อ่า โอเค
มาทุกคนอันที่เรารอคอยก็ถือว่าใกล้จะมาฮอดแล้วทุกคนนี่ตอนนี้จะเป็นเครื่องเคียงที่จะมากินกับอ่ะข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวของเฮาเนาะ
อืม อ่าฮะ
หลักๆแล้วจะมีตัวนี้ทุกคนผักกาดดองหรือส้มผักส้มผักกาดจะมีถั่วฝักยาวตัวนี้จะเป็นกะหล่ำปีแล้วจะกินกับถั่วงอกทุกคนนี่จะมีพริกแห้งอีกผู้ใดมักเผ็ดก็สามารถแบบว่าเด็ดซะอีกนะบ่พิมพ์แล้วก็นี่บัวหอมจะมาซาทางหน้าแล้วก็นี่เจียวเจียวอ่าผักเทียมของเฮาที่เราได้เจียวไปก่อนหน้านั้นแล้วทุกคนนี่ไว้นี่ก็เดี๋ยวสิ่งที่คาดบ่ได้ก็คือขนมจีนทุกคนก็คือข้าวปุ้นของเฮานั่นเองนี่มีเขาก็จัดมาเลยหนึ่งกิโล
ว้าว นั่นแหละ อ่า
นะ
เดี๋ยวจะให้ซาโซจัดใส่ถ้วยก่อนทุกคนเกี่ยมมาละเพราะว่าหิวข้าวแห้งตอนนี้
แต่เช้าทุกคนบ่ได้กินข้าวเทื่อมื้อนี้นะ
ไว้คุณ คุณก็มาหลายคนบ่จับเด้อมันเผ็ดเด้อโนฮะขนมจีนมื้อนี้ก็จัดแบบเน้นๆเลยทุกคนซึ่งว่าภาชนะที่ว่าเราใส่เนี่ยก็เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีมันฝากมาให้ทุกคนเดี๋ยวคลิปแกะกล้องเราจะเปิดให้ทุกคนได้เบิ่งตามหลังเด้อว่าพวกเราได้ยังแด่นะอ่า
มื้อนี้เราจะไปลองเบิ่งน้ำซุปของเราทุกคน
โอเคไป
มาทุกคนนี่บ่าวพิมพ์
โอ
ว้าวเอาออกเลยให้ไฟออกเลยบ่าวพิมพ์
้ นั่นบ่
แม่แม่แม่เอาไฟออกให้เด้
โอเคเอื้อ
เพราะว่าก็ถือว่าสุกหมดเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวซาโซจะขอสีเบิ่งน้ำข้าวปุ้นของเราก่อนว่าจะออกเป็นรสชาติไปได้เพื่อว่าเราจะได้อ่าปรุงต่อบ่หรือว่านั่นน่ะ
อือฮึ
เอาบวงซาโซเด้อุ้ยหอมแฮงทุกคน
แมนชีสั้นทุกคนสุดยอด
นี่นะขอสีเบิ่งน้ำก่อนโอ้หอมทุนเน่าหอมดอกงิ้วเด้อ
กินดอกงิ้วก็เป็นกินเดียวเราบ่เคยคุ้นเคย
อื ม
เป็นไงหวานเค็ม
ความเผ็ดนี่ถือว่าจัดจ้านได้ที่เลยทุกคนแล้วก็อืมส้มหวานนิดหนึ่งนะทุกคนส้มหวานนี่มาจากน้ำมันนี่ก็มากันมักเลนของเฮานี่นะบ่พิมพ์
ก็เทศบ่
ออกส้มหวานแบบละมุนได้ส้มหวานแบบเข้ากันน่ะบ่ได้ส้มหวานโดดหั้นน่ะอีว่าจั่งใด
สมบัติละมุนนั่นแหละคลิปเลยอันละมุน
ก็สู้กับภาษาอธิบายทุกคนอ่ะก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจักจางนึงซะก็ซาโซเขาเติมน้ำปลาอีกเติมน้อยหนึ่ง
อือฮะ
เพราะว่าถ้าเราไปกินกับผักของเรามันจะจางหั้นน่ะบ่พิมพ์
อือฮึ
ถ้าเสิร์ชจองน่าจะพอดี
เห็นบ่พอกีก็เติมน้ำลงไปนิดนึงเนี่ยซาโซ
แม่น อ๋อแม่นแล้วเนาะ
แม่
นี่ใส่ลงไปเลยทุกคนตอนนี้เลือดเราก็มาฟูอยู่ทางหน้าหมดแล้ว
น้ำปลา พอเลือดเราต้มสุกแล้วเด้อนี่มันจะบ่เป็นฟอง
นี่ดอกงิ้วของเราเด้ทุกคนพี่
ว้าว
โอ้น่ากินแฮงมาบัดนี้กระทืบบัดแดวแล้วทุกคน
จัดเลย
ถ้วยมาเลย
อ้าว เดี๋ยวซาโซตักก่อนทุกคนเราจะเริ่มซิมกันละนะ
พอดอกงิ้วมันอยู่ลุ่มพุ่นเด้อทุกคน
วันนี้ก็
นี
จะถ่ายเป็น่ละเอียดให้ทุกคนได้เบิ่งเลย ทุกขั้นตอนการตักการตกแต่ง แต่งถ้วย สุดยอด หิวข้าวหลาย ถ้าว่าใส่ลูกซีนนี่มูว่าจะเข้าเดี๋ยวบอกซาโซน่าจะได้คือกันเนาะ
ได้บางคนให้เป็นซาตีนไก่นำก็มีบ่พิมพ์
มันบอกโอ
แม่น้
อืม
น้ำแบบคุกคินิดนึงซาโซมากินน้ำลายนี่ประมาณนี้ทุกคน
ซาโซบ่มักกินน้ำลายแต่ใส่น้ำคุกคิกนิดนึง พูดผิดตลอด
คำว่าของเธอกับส่วนทางกับนั้นทุกคน
อ่ะอันนี้เป็นถ้วยของบ่าวพิมพ์
ผมคือ
รสชาติจะออกเผ็ดๆนิดนึงเนาะ
แม่น เดี๋ยวเราจะไปชิมต้องงิ้วให้ทุกคนกินตามร่างทุกคน
เอา เดี๋ยวเราจะไปชิมดอกงิ้วให้ทุกคนกินตามลั่ง คืออะไรอ่ะ <laughs> สงสัยหิวเขาแหง พูดผิดๆทุกๆนะเพราะว่าทุกอย่างมันพิธีพิทั่งไล่ พิธีพิทัน กับบัทักจากน้อยเลยเนาะ
เอา
อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวตกแต่งโดยผักของเขาหมดซะโซ่แหม น่ากินแห้งโอ้ยโอ้ยถึงกับลมแล้วทุกคน อ่าใส่ยังแดดซะโซ่
มา นั่นแหละก็จะบอกเอาตัวนี้นี่ใส่ลงไปนี่ทุกคน
กะหล่ำปี
ลำปี ถั่วงอก
อื
ใส่ลงไป แล้วก็จะมี
ถั่วฝักยาวซอย
ถั่วฝักยาวซอย
นี่
ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อทุกคน
ฮะเอากินกันเองเด้อง่ายๆ
ส้มผักดองทุกคนนี่น่าจะไปกินเกเลียนนิดหนึ่งเลยปอพิมพ์ผู้ใดมักส้มก็สามารถเติมมะนาวใส่ได้ส่วนซอสต้องเติมแน่นอน
อือฮึ แมน
แล้วก็บัวหอมทุกคนใส่ข้างหน้านิดนึง
ว้าว
พริกแห้งด้วย
โอ้โหกระเทียมเด้อซาโซอย่าลืมเด้อห้องแท้
นี่
ใส่กระเทียมทอดของเรา
นะให้กระเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่พิมพ์
นะ อ่าฮะ
การจัดจาน
อ่าเรียบร้อย
เสร็จแล้วทุกคนข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวของเฮาในวันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยว
สุดยอดนะ
นี่
ว้าวอ่ะจัดจานให้จัดถ้วยให้บ่าวพิมพ์เดซาโซใส่ยังแด ถั่วจานนี้น่าหักแหงนะซาโซเนาะใส่ครบได้ทุกอย่างเลย
เข้ากันแฮงมันแหละ
คล้ายๆกับแบบว่าจัดมาเฉพาะแบบเป็นห้องเป็นห้องให้เราได้ใส่ อ่าเครื่องเคียงของเรา พริกทอดเด้อ ถ้าว่าผู้ใดมักหวานกันนะจะเติมความหวานได้เนาะเติมน้ำตาลบ่ไว้มักส้มก็เติมอ่ะมะนาว
แม่น เพราะว่าตัวนี้เราบ่ได้ใส่น้ำตาลทุกคนผู้ใดมักกินหวานคือคือบ่พิมพ์นี่ต้องได้ใส่น้ำตาลอยู่นอกนะ
แม่น ต้องเติมน้ำตาลนิดนึงอ่ะเรียบร้อย อ้าว
นี่ตัวนี้เป็นถ้วยของบ่าวพิมพ์ทุกคนเสร็จแล้ว
อุ้ยเต็มถ้วยเลยทุกคนกินจุกๆเน้นๆขนมจีนน้ำเงี้ยวครั้งแรกของเรามานั่งกินข้าวกันทุกคน
ไป
มาทุกคน ต้องได้บีบใส่เลยบ่ซาโซนี่เนาะ ลองใส่เลยเด้อมังนาว
เดี๋ยวจะโซ่ข้อสีแต่นั่นก็ดอกงิ้วก่อน
ดอกงิ้วบ่ อุ้ยหอมแหงทุกคน
นี่นะทุกคน
ดอกงิ้วที่ว่าเราบ่เคยกินมาก่อนเลยอ่ะบ่พิมพ์จะข้อชิมคือซาโซคือกันนะ กินเร็วนี้เลยบ่หรือว่าจังได๋
มันกินเพียวๆเลย
อืม มันคล้ายๆกับคือว่ามียางเนาะ
แม่นเป็นนุ่มๆแบบ
เมือกๆเป็นแบบเมือกๆนิดนึงนะ ก็ถือว่าแซ่บทุกคนกิน รสชาติใหม่ๆที่ว่าเราได้กินข้าวขนมจีนน้ำเงี้ยว อาหารดังของเมืองไทยอีกแล้วพี่น้อง
พริกใส่ทุกคนนะคะมะนาว
อ้าว บ่ฮู้ว่าทุกคนกินนี่ใส่ซ้อนซ้อมคือเฮาหรือบ่
ถ้าเป็นที่จริงปกติเขาจะใส่ไม่ทู่เลยบ่พิมพ์
แล้วบางคนจะใส่ไม่ถูก แม่นโอ้ยหอมกระเทียมเจียว
แล้วโซ่ก็ใส่มะนาวอีกก่อน
โอ้ สุดยอด หาทุกคนลุย คำแรก อื้อหือ หอมแฮง หอมซะโซหอมหอมเครื่องพริกแกงหอมอัน ดอกเงี้ยวแล้วก็กระเทียมทอดกระเทียมเจียวของเรา อื้อหือ
ถ้าต้องการน้ำอีกก็สามารถเอาได้เด้อบ่พิมพ์
อือหือ สุดยอดทุกคน
มาลงมือกินกันเลย
มันเป็นแบบ รสชาติมันมากินมามากับขนมจีนที่ว่าเราเคยกินผ่านมาทุกคนนะ
อืม
อืม
รสเด่นคือ หอมพริกแห้งนำมันน่ะบ่พิมพ์
แม่น ว้าว
โอ้แซ่บทุกคน
มันจะอ้ออันน่ะ เผ็ด แล้วก็ หวานอ่อนๆเนาะของน่าจะเป็นกระดูกบ่เนาะ
แม่นน้ำซุปหวานจากกระดูกเลยบ่พิมพ์แล้วก็ความหวานของมักมักเล่นหั้นน่ะ
แม่น ต้องเล่น แล้วก็ส้มส้มของมะเขือเทศมะเล่นนี่แหละนิดนึงเนาะ เค็มอ่อนๆทุกคนอุ้ยสุดยอด กินตอนแบบบรรยากาศร้อนๆตอนเที่ยงทุกคน
แม่นที่ว่าเป็นข้าวเช้าเลยทุกคนตอนนี้ข้าวเช้าช่วยปนกันเลย
รอท่ากินข้าวปุ้นน้ำเงี้ยวอย่างเดียว
นี่
อื้อหือ
แซ่บแฮทุกคนแต่ขึ้นเราปรุงเขาเลยเนาะ เพราะว่า
อ่า
น้ำอันข้าวปุ้นเขานี่ก็หอมแบบหอมพริกแกงนะทุกคนหอมถั่วเน่าแล้วก็มาใส่กินกับขนมจีนโอ้ลงตัวแล้วก็กับผักสดของเรานี่เข้ากันขนาดเลยทุกคน
ดอกงิวดอกงิวเนี่ยมัน เอาพิมพ์ไป search เบิ่งใน Google นะทุกคน จะบ่แม่นคือดอกงิวบ้านเฮาซะโซ
แม่นบ่
มันจะเป็นดอกงิวอ่าดอกงิวออกสีแดงสีส้มน่ะส้มจัด
อ๋อ
ส้มแดง ดอกงิวบ้านเฮามันบ่แม่นอีกตึมชนิดนึงนั้นน่าน่าจะกินบ่ได้มันจะเป็นออกดอกสีขาวนี่ เพราะว่า น่าจะบ่มีดอกอยู่อยู่บ้านเฮา ตามที่เบิ่งอ่า Google มานะดอกงิวชนิดนี้
ของเธอมีอยู่แค่อื่นแท้นี่เขาก็บ่แน่ใจทุกคนเขาบ่ฮู้
อืม แขวงอื่นจังหวัดอื่นน่าจะมี <coughs> โอ้สุดยอด
เขามากินลักษณะคล้ายๆอ้อไปทางข้าวซอยนิดนึง แบบอันกินคล้ายๆนั่นน่ะ
กินจะกับผักกาดดอง อื้อหือ แต่ว่ารสชาตินี่ก็อันบ่บ่ค่อยเผ็ดหลายเนาะซะเนาะแค่มาพอดีอืมเพราะหลายคนเบิ่งว่าอาจจะว่าเราใส่พริกเยอะเกินที่จริงบ่ได้บ่ได้เผ็ดปานนั้นทุกคน ธรรมดา
เวลามาใส่ข้าวปุ้นมันจืดอยู่แล้วเด็กกับผักสดหลายอันแล้วมันก็ดับกันไปนะทุกคน
อืม ว้า
อืม กินบ่ได้เบิ่งกันแล้วทุกคน กินแบบบ่สนกันหั้นน่ะ
แซ่บแฮง
อืม เวลามากินกัดถือกันนั่นก็ผักกาดดองหั้นน่ะ
แกเลี่ยนบ่
แม่นๆ มา
อ่าฮ้อนแล้วทุกคนตอนนี้ ซัดเข้าไป อยากให้สาวโสดต่อโดยอันน่ะพริกทอด กินพริกทอดเข้าไป
นี่นะ
แหน่จับในนี้เลยกรอบๆเลย
บ้าบอ
<laughs> ถ้าโซบกล้ากินเผ็ดแล้วพุ่นว่ะ
พอสดๆเด็ดชนิดประมาณห้าหกหน่วยแล้วทุกคน
อ่าเอา
ตอนเลือดเน้นๆ
เลือดหมูต้ม
อืม
สุดยอดตอนนี้แบบกำลังแบบใจขึ้นกำลังหยุดบ่ได้แซบแหงอ่ะขอจัดตอนเลือดก่อนอืมว้าว่าบ่เผ็ดว่าซั่นพี่น้องกินเข้าไปเข้าไปเริ่มเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นได้ไหมเนี่ยมาอืมพริกทอดสุดสุดสุดเรียกว่าหมูของเฮาที่ว่ากระดูกที่เฮาต้มนะโคตรเปื่อยเปื่อยแห้งอ่าบ่าวพิมพ์กับสาวโซ่ก็จะได้ข้อนั่งกินต่อแต่ว่าจะได้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกับการทำขนมจีนน้ำเงี้ยวครั้งแรกในชีวิตของเฮาแล้วก็เป็นการกินการชิมครั้งแรกอ่ากับขนมจีนน้ำเงี้ยวของเมืองไทยนะทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกเมนูนึงที่ว่า
แม่
ใช้ระยะเวลาในการทำนี่แบบ
ยาวนานกันเลยทุกคน
ยาวนานเลย เครื่องปรุงเครื่องเคียงทุกอย่างแบบไล่ขั้นตอนทุกอย่าง
มันต้องได้ใช้เวลาขนาดทุกคนเราก็ตั้งใจแบบอยากซีมเด้นะทุกคนเนาะบ่พิมพ์เนาะอยากกินเด้ส้มกับความที่เรารอคอยเพราะว่ามันแซ่บแห้งขนาดทุกคน
แม่น แม่น อือฮึ แม่นเดี๋ยวคลิปนี้ก็เราจะจบได้เพียงเท่านี้นะทุกคนก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามารับชมคลิปของเราถึงว่าคลิปอาจจะยาวแด่ก็รบกวนเบิ่งให้เด้อเพื่อว่าเราบ่อยากขั้นข้ามขั้นตอน
แม่นๆ
ทุกอย่างเราบ่อยากข้ามเพราะว่าถ้าว่าข้ามขั้นตอนปึ๊บเดี๋ยว
แม่นๆ
เบิ่งว่าอาหารเราจะบ่สมบูรณ์นะ
แม่นๆ
ก็คือแบบขั้นตอนอาจจะหายไปก็เฮ็ดให้แบบว่าบางอย่างขาดหายไปนั่นเองเราก็เลยว่าอาจจะเป็นคลิปยาวนิดนึงทุกคนทางได้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนอีกหนึ่งท่านนึงที่ว่าเบิ่งคลิปก็ให้พวกเขา ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ช่วยเบิ่งโฆษณานะทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะมื้อนี้บ่าวพิมพ์ซาโซก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งกินต่ออีกตึมแป๊บนึงขอบพระคุณหลายๆเด้อ อู้